อืม อืม หวานจักหวานนมจักหวานสตรอเบอรี่มันแซ่บแฮง อืม อืม
ขอบคุณที่เข้ามารับชม กดแชร์ กดไลค์ ให้กำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ ครูอ้วนชวนชิมค่ะ วันนี้นะคะ ครูอ้วนจะ มากินนี้เลยค่ะ ชาดามมีแซลมอนนะคะ แล้วก็มีนู่นนะคะ ด้านหลัง พระเอกของเรานะคะ วันนี้เราจะมา รีวิวการกินสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ยักษ์นะคะ เราได้มาสองกล่อง นะคะ นี่ หายไปสองลูกนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้มีลูกค้ามาอุดหนุนขนม คือเขามาอุดหนุนหลายรอบแล้ว แต่ว่าเราไม่เคยได้แถมเขาขนม คือแบบ ออเดอร์มันไม่พอเนาะ แล้วทีนี้เราก็เลยวันนี้เราก็เลยหยิบสตรอเบอรี่นะคะ แถมลูกค้าไป <laughs> ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ดูนี่นะคะ นี่เลย ไม่โฟกัสอีก นี่นะคะ อ่า ลูกใหญ่มากนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินกันนะคะ แล้วก็จะมีนมข้นหวาน เราจะเอามากินกับสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมากินกันเลยนะคะ มีโชยุแล้วก็วาซาบิ มีซีฟู้ดด้วยนะคะ แม่ค้าแถมให้ น่ารักมากๆจ้า เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ มากินกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกินแซลมอนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปกินสตรอเบอรี่แทน ชิ้นไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ได้เยอะอยู่ นะคะ นี่ อันนี้ก่อนนะคะ น้ำจิ้มคือแบบเด็ดมากเลยนะคะ น้ำจิ้มแบบไม่ไม่ได้ผสมน้ำเปล่า เป็นแบบน้ำมะนาวล้วนๆนะคะ นะคะ อืม อร่อยมาก ฟินมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาลอง โชยุนะคะ จ้ะ นี่เลย อืม โชยุคือแบบดีนะคะ อร่อย อร่อยมาก ยำสาหร่ายค่ะ เออ นางสี เพิ่นสิอยากขึ้นมาที่นั่น
อืม
อะไร อืม แล้วก็หยิบสาหร่ายเติมเข้าไปด้วยนะคะ อืม ดีมากเลย อร่อย นะคะ ทานต่อ จิ้มโชยุ แล้วก็ อืม ยำสาหร่ายด้วยนะคะ อืม อืม ชนกล้องแรงไปหน่อย อร่อย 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 อร่อยมาก ชาดาม หลังจากที่เราเสร็จสิ้นภารกิจกับน้องม่อนไปแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อที่นี่เลยค่ะ ทำทำทำนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมดูก่อนว่า กินเพียวๆเนี่ย หวานไหมนะคะ แต่เราเป็นคนชอบกินสตรอเบอรี่กับนม แดงสวยมากเลยนะคะ นี่ ว้าว ให้ดูลูกนี้ ลูกใหญ่ นี่ ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนว่าเขาจะหวานมากไหมนะคะ อืม แบบเปรี้ยวหวาน คือแบบไม่ได้เปรี้ยวมาก ไม่ได้หวานมาก แบบกลมกล่อม เพราะคือบางทีเนาะ มันจะมีแบบพันธุ์ที่แบบเปรี้ยวโดดมาก หรือว่าพันธุ์ที่แบบหวานไปเลยนะคะ อันนี้จะอมเปรี้ยวอมหวาน นี่นะคะ นี่ ลูกใหญ่อืม ฟินมาก ลูกใหญ่ อืม ดีงามมาก เดี๋ยวเราจะเปิดนม <laughs> กินกับสตรอเบอรี่ของเราอะไรเต้นเต้นเอาลูกไหนดี เฮ้ เอาไปทีหลัง เอาลูกนี้ดีกัน นี่นะคะ นี่เลย อืม คือกินกับนมข้นหวานอร่อยอ่ะ นี่นะคะ อืม อร่อยมากจริง อร่อยมาก มาค่ะ มาทานต่อ นี่นะคะ ลูกแดงๆไปเลย อืม อืม อร่อยมาก อืม อร่อยจริง อืม อืม อร่อยจริง อืม อืม เอาข้างไหน มันโฟกัสไหม โอเค ได้ เดี๋ยวเราจะมา เติมนม ใช่เลย อร่อยมาก แพ็คละ สามร้อยห้าสิบ แพ็คใหญ่อยู่ค่ะ แต่ว่าเราซื้อตอน ลดราคา ได้เครดิตแบบ แม่ค้าด้วยค้าด้วยกันนะคะ ได้มากล่องละ หนึ่งร้อยบาท แต่ลูกใหญ่ยอดมากเลย ปลื้มมาก นี่ อืม อร่อย
อืม ขออภัยในความเสียงนะคะ เพื่อให้ได้อรรถรส จริงๆเป็นคนที่แบบกินไม่ค่อยมีเสียงนะคะ แต่ว่า ไมค์ไม่มี <laughs> ก็เลยแบบ อืม ให้มีเสียงนิดนึง พยายามเคี้ยวดังๆนะคะ ที่เคี้ยวไม่ดังไม่ใช่อะไรนะ ตั้งแต่เด็กจนโต คือแบบ แม่เนาะ เพิ่นสิบอกว่าอย่าย่ำเขาดังหลาย อย่าเคี้ยวเสียงดังหลาย เพิ่นสิว่าจั่งซี้นะ ก็เลยเคยชินแบบเวลาเราเคี้ยวเราต้องเคี้ยวค่อยค่อยเบาๆแบบ ย้านเพิ่นว่าก็เลยติดนิสัย แต่ว่าบัดเราถ่ายคลิปติเนาะ เคี้ยวเบาๆมันก็แบบบ่ได้อรรถรสแม่นบ่ล่ะ ก็ต้องแบบเว้าดังๆแหน่จักหน่อย เคี้ยวดังๆ อืม อืม อร่อยมาก สามารถกินเบิดสองกล่องได้คนเดียวอะ แซลมอนก็กินบ่ทันได้เบิด อยากกินสตรอเบอรี่แรง แซลมอนก็ค้างโคกไปก่อน นะคะ แซ่บต่อ อืม วันนี้ฝนตก อุบลก็ตก ศรีสะเกษก็ตก เติมนมแป๊บหนึ่ง นมเบิด บ่อ้วนสิอยู่ติ กินดีปานนี้เนาะ บ่อ้วนก็บ่แม่นแล้ว ไม่เป็นไร อ้วนแต่อร่อย นี่นะคะ อืม อร่อยมาก หมดไปแล้วจ้ะ หนึ่งกล่อง ที่แรกว่าสิแถมลูกค้า สามหน่วย แต่ขึ้นไปขึ้นมา โอ้ย ก็ซื้อมาแพงเนาะ ก็เลย อืม ให้ไปสองหน่วย ต่อค่ะ อืม มันแซ่บดีเดะ มันหวานไหม อืม
นี่นะคะ เป็นแมวบ้านพัก <laughs> อันนี้ไม่ใช่แมวเรานะคะ มันเป็นแมวครูอ้วนด้วยค่ะ เพิ่นมาอยู่นำบ้านพักจักแมวไผแต่ว่าเป็นแมวมีเจ้าของ เป็นแมวแบบ ขี้เล่นน่ะ บ่อยู่บ้านเจ้าของแหม มาอยู่แต่บ้านหมู่ นี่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 เบิ่งสิซูมเบิ่งนาง ผู้บ่าวนางมาเฝ้าค่ะตอนนี้ นางสี มากินอยู่นี่ มาเล่นมานอนอยู่นี่แหละ บ้านเจ้าของก็มีเดะ แต่ว่าเพิ่นมาอยู่นำ มาอยู่นำได้หลายเดือนละ ปิดเทอมยามกลับมาเพิ่นก็แล่นมาต้อนรับ นี่ค่ะผู้บ่าวเพิ่น ผู้บ่าวเพิ่นหล่อเดะ ผู้บ่าวนางสีหล่อเดะ ภาพตัดไปที่นาง ดำแนมเห็นแต่หน่วยตา สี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  กำลังสะดิ่ง กำลังสะดิ่ง ให้ท่า ให้ท่าผู้บ่าว อืม ฟินมาก อันนี้ลูกใหญ่ นี่นะคะ ชาดา ใหญ่มาก เดี๋ยวเติมนมนิดนึง อืม อืม หวาน จักหวานนม จักหวานสตรอเบอรี่มันแซ่บแฮง อืม อืม สุดท้ายจ้ะพี่น้อง กินให้เบิด เสียดาย นะคะ อย่าหัวตากล่อง อืม
กดปิด